กลับเข้ามาสู่ข่าวภาคค่ำในช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามผลงานของรัฐบาลในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
ค่ะซึ่งมีการแจกแจงความคืบหน้าหนึ่งเดือนที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้เข้ามาบริหารประเทศนะคะว่าได้ดำเนินตามนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนไปแล้วหลายมาตรการค่ะ นางธิติมาฉายแสงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวความคืบหน้าการดำเนินงานของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในโอกาสที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินครบหนึ่งเดือนโดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วนในปีแรกที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาได้เริ่มดำเนินการไปแล้วในหลายเรื่องที่สำคัญได้แก่การปรองดองสมานฉันท์ฟื้นฟูประชาธิปไตยโดยเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาห้าธันวาคม มีการปล่อยตัวชั่วคราวตามสิทธิขั้นพื้นฐานของจำเลยในคดีความที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาให้เป็นไปตามหลักนิติธรรม ด้านเศรษฐกิจมหภาคมีการปรับอัตราเงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมารวมทั้งมาตรการช่วยลดค่าครองชีพด้านภาษีอาทิโครงการบ้านหลังแรกและรถยนต์คันแรก ส่วนปัญหาค่าครองชีพประชาชนรัฐบาลมีการปรับราคาโครงสร้างพลังงานทั้งระบบนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปเป็นเวลา หก เดือนเพื่อลดภาระและสั่งให้การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยไปศึกษาการออกบัตรเครดิตพลังงานให้กับแท็กซี่ สามล้อ รถจักรยานยนต์รับจ้างและรถตู้สาธารณะได้ใช้ในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ส่วนการแก้ไขปัญหาอุทกภัยซึ่งเป็นปัญหาเฉพาะหน้านายกรัฐมนตรีได้ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ติดตามสถานการณ์ทุกวันและได้กำหนดนโยบาย สอง พี สอง อาร์ เพิ่มวงเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกข้าวเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อไร่มีการช่วยเหลือที่ครอบคลุมทั้งพืชไร่พืชสวนประมงปศุสัตว์เพิ่มวงเงินฉุกเฉินเพิ่มเติมเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาทและเยียวยาเบื้องต้นครอบครัวละ ห้าพัน บาท และในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ก็จะมีการเปิดรับจำนำข้าวและเปิดให้เข้าร่วมโครงการบัตรเครดิตชาวนาโดยข้าวเปลือกเจ้าราคาจำนำเริ่มที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทข้าวหอมมะลิ สองหมื่น บาท